สวัสดีครับ พบกับผมเอสลูกผู้ชายขายฟอร์ดที่ปรึกษาการขายฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขาบางนาวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาพบกับรถยอดฮิตกับ Ford Ranger XL Plus Sport คันนี้นะครับเป็น Open Cab ยกสูง เหมาะกับคุณผู้ชมทุกท่านสายบรรทุกนะครับ สายขายของสายผู้รับเหมาหรือสายที่ต้องการงานที่สมรรถนะการบรรทุกดีเยี่ยมนะครับ กับโปรยอดฮิตของเราคันนี้นะครับ ก็คือ 19,000 บาท คุณผู้ชมทุกท่านสามารถเป็นเจ้าของ Ford Ranger XL Plus Sport คันนี้ได้แล้ว อย่าลืมนะครับ สนใจอยากได้รถที่มีสมรรถนะในการบรรทุกดีเยี่ยม อยากมีรถที่มีความสูงที่สามารถลุยไปได้ทุกที่กับโปรที่สุดฮิตกับ 19,000 บาท ออกรถกับเราได้เลยที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขาบางนาสำหรับวันนี้อย่าลืมมาใช้บริการกับรถยอดฮิตและโปรสุดฮิตของเราวันนี้หมดเวลากับฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขาบางนาแล้ว สวัสดีครับ